ทงดน่วนเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตเลยก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับที่นาวิกตีวงล้อมทับเรือขึงตายขเขมส่ง BHQ เข้ามาประชิดถึงตราตรงข้ามบ้านชารากของไทยเราแต่ว่างานนี้เจอตอซะแล้วนะครับเพราะว่าหน่วยนาวิกนั้นไม่ได้เกรงกลัว BHQ ของขเขมเลยพร้อมกับอัปเดตเรื่องราวล่าสุดครับเกี่ยวกับเวียดนามตัดตอนหุ่นเซนทันทีครับปิดตายทางทะเลเรียกว่า คำเมนไม่กล้าหืงแล้วก็ไม่กล้าอึอก,กับเวียดนามทันทีคือผลประโยชน์เนี่ยมันซับซ้อนมากนะครับแล้วการที่เวียดนามทําแบบนี้มันก็โซชัดเลยครับว่าเกรงเวียดนามมากกว่าไทยพร้อมกับมาอัปเดตอีกเรื่องราวนึงครับเกี่ยวกับความคืบหน้าในการปักหมดุดบริเวณบ้านหนองจันและบ้านหนองยาแก้ว เดินเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่เหลือจะเชื่อเหลือเกินว่าฮุนเซนนั้นกล้าที่จะมาเย่มแถวโซนจังหวัดตราดแถวบ้านจำรากของไทยเราครับเพราะล่าสุดแหล่งข่าวด้านความมั่นคงนั้นได้มีการแฉข้อมูลข่มนขนรบพิเศษเข้ามาประชิดชายแดนบริเวณจังหวัดตราดซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานครับที่ทัพเรือของเราเนี่ยมีการเตรียมพร้อมเยอะมากกับเรือหลวงจากกีนารเบดโดยจะมีการดัดแปลงครับจาก เรือบรรทุกเครื่องบินบรรทุกฮอเนี่ยกลายเป็นบรรทุกโดน UAV แทนพร้อมกับติดตั้งระบบแอนตี้โดนเพื่อจะป้องกันชายแดนทางทะเลรับศึกเขมรครับแล้วก็บอกว่าเป็นปีแห่งความพร้อมรบโดยแท้จริงของกองทัพเรือเตรียมพร้อมที่จะใช้แผนจัดก,กระพงภูวนาธเช่นเดียวกันด้วยอันนี้เป็นในส่วนของกองทัพเรือนะครับที่มีความพร้อมสูงสุดน่าจะพร้อมกว่า ทุกเหล่าทัพเลยนะครับอย่างทัพบบกเนี่ยก็มีความพร้อมแต่ว่าทัพเรือเนี่ยเหมือนจะมีความพร้อมมากกว่าพร้อมตั้งแต่ช่วงที่มีการเจราจาใหม่ๆแล้วนะครับทัพเรือคือออกตัวแรงมากเพราะว่า อยากจะเล่นด้วยนะเพราะขเขมรไม่มาเล่นเลยมาเล่นไม่แค่30นาทีแล้วก็กลับแบบนั้นมันไม่ควรนะครับมันน้อยเกินไปก็รอติดตามกันได้เลยนะครับแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่แถวทัพเรือเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นนาวิกโยธินตราที่ล่าสุดครับออกมาเปิดเผยถึงกรณีคณะผู้สังเกตการอาเซียนของขเขมรน,นะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้รายงานให้คุณผู้ชมทราบกันแล้วว่าขเขมรมีการพร้อมคณะผู้สังเกตการอาเซียนพร้อมกับจุดปะทัดใส่ไทยเราใส่ร้ายไทยเราด้วยนะครับในบริเวณจังหวัดโพนิซึ่ง ตอนนี้ครับผู้บังคับหน่วยนาะวิกโยธินนั้นออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้สร้างสถานการณ์ขึ้นมาจริงๆในส่วนของเสียงปืนครับเป็นเพียงเสียงประทัดหนึ่งนัดส่วนจะเป็นคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่าเอ t จริงหรือไม่นั้นเนี่ยก็คงยังไม่ยืนยันในตอนนี้นะครับแต่ก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าใช้เอ t จริงในการมาสร้างสถานการณ์หรือว่าอาจให้ด่านกัมพูชาเนี่ยแต่งกายคล้ายกับคณะเอ T เพื่อสร้างสถานการณ์ก็ได้อันนี้เรา ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนกับขมิญนะครับส่วนเกี่ยวกับการประท้วงเนี่ยแน่นอนว่าหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดครับบอกว่าเฉยๆกับเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับคณะเอทีแล้วก็การสถานการณ์ของขมินเองนะครับเราก็ไม่จําเป็นต้องมีการประท้วงไปคือเราไม่ปะท้วงเกี่ยวกับเรื่องนี้รอคืนทบเดียวเลยซึ่งก็ยังมีอัปเดตอีกเรื่องราวหนึ่งครับคือมีประเด็นออกมากับผู้สื่อข,ข่าวเนี่ย ได้ไปสอบถามกับผู้บังคับหน่วยนาวิกโยธินตราดนะครับถามว่ากัมพูชานั้นได้มีการนํากําลังหน่วยรบพิเศษหรือว่า b s q มาประชิดชายแดนตราดบริเวณบ้านธรรมดาครับตรงข้ามบ้านจารากจริงหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการตอบว่า เป็นเรื่องปกติในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งนะครับแล้วก็เป็นเรื่องปกติในการปฏิบัติทางทหารซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมปกติเลยแล้วขมนเนี่ยอาจจะมีการสร้างข่าวขึ้นมาเพื่อให้ฝ่ายไทยเรากลัวแต่ว่าเราเองก็ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเพราะตัดเองครับก็เตรียมพร้อมขั้นสูงสุดพร้อมที่จะรับมือสถานการณ์ตลอดเวลาไม่ได้เกงรงกลัวอะไรเลยนอกจากนี้ โอ้โหนี่เป็นผู้บังคับหน่วยนาวิกโยธินราดนะครับที่ออกมาเปิดเผยหมดเปลือกการตอบแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นการสะพัดแล้วนะครับว่าขมรมีการระดมรบพิเศษ b บ Q ิเข้ามาประจำบริเวณแนวชายแดนจริงๆตรงข้ามบ้านจำรากหรือว่าติดกับบ้านธรรมอดาของข,องของมรน,นะครับงานนี้ฮุนเซนจะมีการสร้างสถานการณ์อะไรหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าในโซนตราดก็เริ่มมาแล้วนะครับสถานการณ์อย่างที่แรกเลยเนี่ยก็เป็นน,นาําคณะทูตเอเทีและก็จุดประทัด ใส่ร้ายไทยเราแล้วมารอบนี้อีกครั้งนึงเลยครับโอ้โหนำเบียิวมาประชิดเหมือนจะสร้างสถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งแบบมีนัยะสำคัญซึ่งพอเรารายงานแบบนี้ไปครับกลายเป็นว่าสำนักข่าวของเมนอย่าง f เฟรชนิวออกมารายงานเลยครับบอกว่า LT นั้นเป็นของจริงและเหตุการณ์การใช้อาวุธต่อหน้า LT เนี่ยฝ่ายไทยเราเป็นฝ่ายทำจริง ซึ่งจะปกปิดความจริงอะไรไม่ได้อีกแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่เขมีนพลาดหัวข่าวมาครับพลาดมาแบบอย่างเวอร์เลยและในเนื้อหาครับก็บอกว่าเอทเนี่ยมีบทบาทติดตามการปฏิบัติตามสัญญากุลลัมเปอร์ตรวจสอบปืนที่ชายแดนตรวจสอบเหตุการณ์การยิงปืนการเคลื่อนพลหรือว่าการระดมพลซื่อเขมีนก็บอกนะครับดังนั้นเมื่อคณะเออทีได้ยินเสียงอาวุธโดยตรงจากฝ่ายไทยไม่ใช่เพราะกัมพูชาเป็นผู้แจ้งแต่เพราะเป็น,นกลไกของอาเซียน แล้วก็เห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเองเขมรนก็ยืนงงยันนะครับว่าเอทีเป็นของจริงแล้วสื่อกัมพูชาก็ยังบอกว่าปัจจุบันเนี่ยไทยเราไม่สามารถแก้ตัวได้อีกต่อไปครับเพราะว่าการใช้อาวุธเกิดขึ้นตรงหน้าเอทีซึ่งเป็น,นกลไกสังเกตการของกลุ่มอาเซียนทั้งหมดไม่ใช่แค่กัมพูชาแล้วก็ยังมีการกดดันเอทีนะครับเามรบอกว่าพวกเขาเนี่ยคาดหวังว่าคณะเอทีจะรายงานการละเมิดนี้ต่ออาเซียนแล้วก็ประเทศที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเป็นต้นผู้ถึงอาเซียน แต่ว่าเอาสารัฐดึงสารัฐมาเอี่ยวด้วยเลยแล้วก็บอกว่ามันจะกลายเป็นพยานหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ที่ไทยนั้นละเมื่อสัญญาสันติภาพกุลลัลัมเปอร์อันนี้เป็นสิ่งที่เขมรแย้งออกมานะครับคือการที่แจ้งออกมามันก็ชัดเจนว่าเราเนี่ยมันมีหลักฐานนะครับเขมรไม่รู้เลยไงว่าเรามีหลักฐานว่าเราไม่ได้มีการยิงเลยแต่เป็นการจุดประทัดมากกว่าซึ่งก็ไม่รู้เหตุผลอะไรที่เราจะ ไปลั่นโป้งปังป้งแซ่เมนไม่แค่หนึ่งนัดนะครับคือมันไม่เมคเซนกันมากๆกับการที่เมนตีข่าวเขียนข่าวมาแบบนี้แต่เขาก็ยังยืนยันเขียนแบบนี้นะแล้วเขียนไม่ใช่แค่เขียนสำนักเดียวด้วยเขียนหมดทั้งประเทศนะครับเนื่องจากลูกสาวฮุนเซนคุมสื่ออยู่นะครับคือไม่มีอะไรต้องแปลกเลยที่การปล่อยข้อมูลเท็จของขอเมนเนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่นี้จริงๆนะครับพอ,อเมนเขาได้เล่นข่าวเนี่ยมันไปเป็นขั้นเป็นตอนมากๆเพราะล่าสุดครับทูตของขอเมนนั้นย่องเงียบฟ้องพอ u ูเอ็นเจนีวาครับแล้ว ก็อ้างว่าฐานใดเราลุกล้ำละเมิดอ,อธิบไตยละเมิดสิทธิพลเรือนโอ้โหถือว่าไปเร็วมากๆนะครับคือตอนนี้เนี่ยขมินมีการกล่าวหาไทยเราว่าเป็นบุตาไม่สานรรการ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยทวีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นโดยมีการอ้างว่าไทยเราลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของขมิเองและก็ปิดล้อมหมู่บ้านบางแห่งดูๆครับสิ่งที่ขมินกล่าวไป แล้วก็มีการบอกในบริเวณบรุริบัตหนองยาแก้วนะครับคือส่งข่าวมั่วไปก่อนเลยบอกว่าไทยเราเนี่ยได้เปิดฉากโจมตีพลเดือนของเขมรในวันที่15พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วยังไม่พอแค่นี้นะครับยังมีการกล่าวร้ายมากๆว่า ทหารพรานไทยเราเจ็ดนายครับข่มขืนแรงงานกัมพูชาที่ข้ามแดนเข้ามาแล้วมีการเรียกร้องให้สหประชาชาติหรือว่า UN เนี่ยเข้ามาติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและก็เข้ามาสังเกตการในการแก้ไขความขัดแย้งอย่างสันติวิธีด้วยโอ้โหนี่เป็นสิ่งที่ขเขมรครับอัปเดตแบบไม่น่าเชื่อนะว่าจะฟ้องแบบเอาเรื่องท็จไปฟ้อง UN นด้วยไม่ธรรมดาจริงๆแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องมีข้อโต้แย้งนะครับผมเชื่อว่าไทยเรานําคณะทูตทหารทั้งหมด17ชาติลงพื้นที่แล้วเนี่ย UN คงไม่เชื่อข้อมูลของเกเมนเพียงฝ่ายเดียวนะครับคงจะมาถามใดเราบ้างแหละว่าเรื่องจริงเป็นยังไงถามถุูอทหารทั้งหมด17ชาติเนี่ยว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงแล้วก็น่าจะรู้ความจริงซึ่งเกเมนจะเอาความเท็จเนี่ย ไปสู่เวทีโลกไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับมาพูดถึงความคืบหน้าในการปักหลักปักหมุดเขตแดนกันบ้างฟังเรื่องเครียดแล้วก็กดดันกันมาเยอะเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันโดยความคืบหน้าล่าสุดวันที่20พฤศจิกายนเลยนะครับมีการรังวัด GPS หมดควบคุมเนี่ยดำเนินการได้ทั้งหมด16จุดนะครับบินโดนถ่ายภาพดำเนินการได้ระยะทาง1,600เมตรซึ่งก็ มีอยู่ปสรรสัสาภาพรางอากาศนะครับก็คือลมพัดเนี่ยค่อนข้างแรงส่งผลให้เมื่อโดนขึ้นบินเนี่ยโดนจะอยู่นิ่งโดยอัตโนมัติเลยแล้วก็เราต้องมีการเคลียร์พื้นที่ก่อนเพราะว่ากังวลว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยยังมีทุนระเบิดที่ฝังอยู่รอบด้านซึ่งก็ได้ทั้งหมดเนี่ยสิจุดกับระยะทาง1,600เมตรวันพวกนี้ก็จะดําเนินการต่อนะครับแต่ว่าทางกัมพูชาเนี่ยก็ได้ให้ความร่วมมือในการสํารวจและใช้โดรนลําเดียวกันในการบินสํารวจด้วย อ่ะอันนี้ขมมินแย้งไม่ได้นะครับเพราะว่าเหตุผลไม่พอที่จะแย้งถึงแม้ว่าจะมีการบอกว่าเฮ้ยมันมีการยืงปะทะกันที่บ้านหนุนยาแก้วนะแต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะมาแย้งไทยเรานะครับก็เลยยอมทําตามแบบยอมจำนวนแต่ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่ผมอยากจะเล่ามากๆแล้วก็เป็นข่าวดังคลึกโครมจริงๆ พราะล่าสุดเวียดนามเอาจริงครับเดินหน้าถมทะเลสร้างถนนเชื่อมเกาะเตียนไฮ47กิโลเมตรนะครับแล้วก็สอบปิดตายทางออกฟูนันเตโชของเขมรที่บอกว่าเป็นเมกะโปรเจกต์กลายเป็นว่าไม่กล้าหือไม่กล้าเอือกับฝั่งเวียดนามซึ่งโบแตกจนได้นะครับกล้าเหือแต่กับไทยแต่กับฝั่งเวียดนามเนี่ยไม่กล้าเหือโดยเฉพาะทางทะเลโดยรายงานล่าสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองและก็สะใจเป็นพิเศษบริเวณแนวชายแดนทางทะเลระหว่างเวียดนามกับ กัมพูชาเองซึ่งก็มีการเผยแพร่ภาพแล้วก็วิดีโอออกมานะครับแสดงเห็นถึงเครื่องจักรหนักทั้งแบ็คโฮรถบรรทุกของเวียดนามที่กําลังเร่งดําเนินการถมดินเพื่อสร้างถนนเชื่อมต่อระหว่างแผ่นดินใหญ่จังหวัดฮาเตียนกับเกาะเตียนไฮโดยรวมระยะทางแล้วเนี่ย47กิโลเมตรนะครับซึ่งโครงการถนนดังกล่าวเนี่ยถูกวิเคราะห์ว่าเป็นยุทธศาสตร์สําคัญของเวียดนามเลยที่อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อโครงการฟูนันเตโชของกัมพูชา ที่เป็นเมกะโปรเจกต์มูลค่า1 7พันล้านดอลลาร์หรือว่า6 0,000ล้านบาทที่เขมรนั้นหวังว่าจะใช้เป็นเส้นทางโลจิสติกหลักเพื่อลดการพึ่งพาเวียดนามเละก็กระตุ้นเศรษฐกิจกแล้วก่อนหน้านี้ครับเวียดนามก็เหมือนเคยมีความกังวลนะว่าครงดางกล่าวเนี่ยจะส่งผลกระทบทางเดินนา้าอาจจะไม่น้ําท่วมเวียดนามโดยทันทีแต่ฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงเดินหน้าโครงการต่อนะครับเวียดนามก็เลยดําเนินการโครงการถนนเชื่อมเกาะแนวถนนด,ดังกล่าวครับเปรียบเสมือนเขื่อนที่ขวางหน้าอ่าวทางออกของคลองฟูนันเตโชของเขมรเลยคือ set, เขมรสร้างคลองเสร็จเนี่ ทางเข้าก็มีน้อยทางออกก็มีน้อยเวียดนามแสบมากๆนะครับแล้วที่ร้ายที่สุดเนี่ยมันจะเหลือเพียงช่องทางเดียวให้กับขมนอยู่1ทางเท่านั้นนะครับก็คือทางฝั่งหน้าน,น้ําไทยซึ่งแน่นอนแหละมันส่งผลกระทบต่อเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถผ่านได้หรือว่าหากผ่านได้เนี่ยก็ต้องเดินเรืออ้อมเป็นระยะทางไกลนะครับอาจจะสิ้นเปลืองทั้งเวลา และพลังงานซึ่งกว่าจะทําให้ความคุ้มค่าของโครงการนี้ของเขมรเนี่ยลดลงถึงขั้นวิกฤตเลยพอมันไม่คุ้มแล้วเนี่ยหลายๆโครงการหลายๆเอกชนยักษ์ใหญ่เขาก็ไม่มาลงที่ขเขมรน,นะครับกลายเป็นว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันสร้างความไม่พอใจให้กับชาวกัมพูชาจํานวนมากเลยนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันออกมาว่ารัฐบาลฮุนเซนอ่อนแอครับที่ปล่อยให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้ กับเกาะเตียนไฮประกอบกับมีข่าวความขัดแย้งอื่นๆด้วยนะครับกรณีลวนลามผู้หญิงผู้ต้องหาชาวเวียดนามทําให้รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยถูกโจมตีอย่างหนักโอ้โหนี่ก็เป็นสิ่งที่เวียดนามครับจัดหนักจัดเต็มของแท้แล้วของแท้จริงๆเลยนะการสร้างถนนตัดแนวทะเลแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นต่อไปอนาคตจะ ไม่ให้ความร่วมมือกับเขมรแล้วกับทางทะเลคือตัดขาดกันไปเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยครับเวียดนามเขาก็เล็งมาตั้งนมนานเลยนะเขาก็บอกว่าอย่าสร้างเลยคลองฟุนาเตโชพร้อมมาส่งผลกระทบต่อเวียดนามโดยตรงเลยทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ด้านอะไรต่างๆนานา,นาบวกกับการไหลของน้ำนะครับและความมั่นคงทางยุทธศาสตร์เนี่ยวีดนามก็เคยเรียกร้องให้กัมพูชาเนี่ยเปิดเผยข้อมูลการประเมินผลก,กระทบอย่างเป็นทางการแต่เขมนไม่มีการเปิดนะครับครั้งนี้เวียดนามรู้ทันเกม ก็เลยสร้างถนนเชื่อมสะพานไปซะเลยปิดปากอ่าวทั้งออกกัมพูชาครับแล้วหากกัมพูชาไม่ต้องการพึ่งพาเวียดนามเนี่ย ก็ต้องไปออกช่องแคบอีกทางหนึ่งที่ทะลุไปอ่าวไทยแต่ว่าเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่เนี่ยมันจะผ่านไปไม่ได้แล้วไทยเราก็เหมือนลูกไก่ยอยู่ในกำมือเลยครับพอเขมຈจะข้ามผ่านทางนั้นเนี่ยมันมีอะไรเราปิดครองปิดปากอ่าวของเราปับก็จบเลยนะครับเรียกว่าฮุนเซนตอนนี้ตายอย่างเขียดเลยครับกลายเป็นเจอของริงอย่างเวียดนามเนี่ยอะไรก็มาแย้งไม่ได้แล้วปะทะก,กับไทยอยู่ดีๆกลายเป็นว่า เวียดนามยด่งซีนไปซะเลยอ่ะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความสะใจอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ดูแล้วยังไงก็ตายครับฮุนเซนคือเจองานหนักมากนะโดยเฉพาะการปิดปากอ่าวทางทะเลเนี่ยแล้วมาส่งผลกระทบต่อครอบฟูนันเตโชที่จีนมาลงทุนด้วยซึ่งก็ยังมีหน้านะครับผลกําลังเบียดคิวมาประชิดชายแดนไทยของเราก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันหลังจากนี้นะครับบริเวณโซนจังหวัดตราดเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีอะไร ที่เอมรอาจจะก่อความวุ่นวายหรือว่าก่อกวนยั่วยุเราอีกซักรอบหนึ่งก็เป็นได้ยังไงรอติดตามฟราระบังกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด s ับ s c คร b e เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัพเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย